ครับผมพอพันธ์วิราทองนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีนะครับสิ่งดีๆจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับครับหลายๆคนเคยเป็นเหมือนกันใช่ไหมครับเป็นยังไงครับก็คืออาการปวดต้นคอนะครับผมเองก็ปวดต้นคอบ่อยมากครับเนื่องจากผมทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับจ้องคอมพิวเตอร์นานๆนะครับรวมถึงการนอนบางทีเราก็นอนไปนอนมาไม่รู้ไปตกหมอนอีท่าไหนครับก็จะปวดต้นคอแถวๆนี้ครับปวดแล้วก็มันก็ทรมานตึงๆบอกไม่ถูกครับวันนี้นะครับผมได้เจอนะครับสินค้านะครับน้ำมันหอมระเหยตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่านะครับดิบบูนะครับดิบบูตัวนี้ครับเป็นดิบบูนะครับเป็นของ do TERRA นะครับโอ้โหนะครับได้ใช้ไปแล้วนะครับ เรียกว่าอาการปวดต้นคอนั้นจะหายตามหลังจากที่เราได้นวดเลยครับนี่คือมหัศจรรย์จริงๆครับน้ำมันหอมระเหยของ do TERRA ดิบบูตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะ สาธิตการใช้ดูครับจะเปิดยากนิดนึงนะครับขาฝาเนี่ยครับเราก็ต้องกดลงก่อนแล้วหมุนขึ้นครับหมุนขึ้นนะครับเปิดได้แล้วครับนี่ครับฝาก็จะเปิดมาแล้วครับ หยดใส่ฝ่ามือเราแค่1-2หยดพอนะครับ1-2หยดพอครับจะออกเป็นสีฟ้านะครับจะออกเป็นสีฟ้านะครับโอเค2หยดพอครับนะครับเนี่ยจะออกเป็นสีฟ้าเห็นไหมครับจะออกเป็นสีฟ้านะครับจะออกเป็นสีฟ้าไม่เห็นไหมครับ ออกจะออกเป็นสีฟ้านิดนึงนะครับหลังจากนั้นครับก็นะครับเขาถูตามมือเรานะครับผสมครับแล้วก็เอาไป นวดตามที่เราอยากจะนวดได้เลยครับ ง่ายๆครับเอาไปนวดตามที่เราอยากจะนวดครับจะรู้สึกเย็นๆนะครับแล้วก็จะซึมเข้าไปและอาการปวดเนี่ยก็จะคลี่คลายลงนะครับคลี่คลายลงครับอาการตึงต้นคออาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับไม่ว่าจะปวดเมื่อยที่ไหนดิบบูนี้ช่วยได้ดีมากนะครับช่วยได้ดีมากเลยนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะแบ่งปันนะครับพบสิ่งดีๆก็อดไม่ได้ครับที่จะมาแบ่งปันให้กับ เพื่อนๆนะครับลองดูครับลองมาศึกษานะครับลองมาใช้กันดูนะครับน้ำมันหอมระเหยของ do TERRA วันนี้ขอแบ่งปันดิบบูนะครับดิบบูเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับอยากจะใช้หรืออยากจะทดลองอะไรก็แล้วแต่ครับสอบถามได้เลยครับกับผู้ที่นะครับแชร์คลิปนี้มาครับนะครับเขาจะแนะนำท่านต่อได้เองครับวันนี้ก็ขอแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ